เอาครับมาเบิ่งครับผม โอ้ จุดเทียเดียวอ่ะ
40 ลูกเลยดิ
เออ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
มาทันพอดีว่ะ
มันเป็นงานที่ว่าได้รอบก้อยไง อ๋ออยากเข้าอ่ะ
มาทันพอดีเออน้องเฟรมไปไสวะ กับน้องเรือหาน้องเฟรมว่า โอ้ยอยากว่า
เดี๋ยวผมบอกคลิปกู โอ้ มุมไก่เขาถ่ายไปอยู่น่ะนะ
โอ้ยแม่งก็ท่าไปดิ
เออมันมีคนถ่ายอยู่ โอ้ ดอกสุดท้ายนี่แห้งๆบ่ทันไก่บ่ทันไก่อันนี้มันดอกธรรมดา
เนาะ
เบิ่งกันสาใจเลยทีเดียว
ซีเรื่องรวย มาท่านพอดีมา
เลียดซ้ายจังหน่อยบอกแล้วว่าเขาจะจุดแล้วเด้อ
มาท่านพอดีเบิ่งมาท่านพอดี
โอ้ พี่บุญวาสนาได้เบิ่งย้อนเขาจ้า
บ่มีเงินดิ เมื่อร้านเสียที่ในมือดอก
ใกล้แล้วนะใกล้แล้ว
แต่ว่าทอดแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ทอเที่ยวไหนบุญอ่ะ โอ้แยกสองสามทอ
แล้วจ้างเราเป็นบ่นี่
แมน เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วคู่แล้ว คู่หนึ่งละ คู่สองดอกนี่แหละดอกนี่ดอกนี้ ดอกนี้ว่าแมนว่าแมนอีกดอกหนึ่ง
เอามาเต็ม
นี่ดอกนี้ โอ
ว้าด้อกนี่ไหม
โหยังเอา โอ้ดอกนี้สุดว่ะแฟงหาเพื่อนมั้
ฮะ
หาเพื่อน
หาเบิ่ง
หาเพื่อนหาเพื่อนไปไปไป
อยากจะเบิ่งนางงามเลยเดี๋ยวนี้ไหม
เออเดี๋ยวงามเพื่อนว่ากำไงดอก
ไม่รู้อ่ะ
จักกูเดาเอา